เจองูอีกแล้วนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ มันมาอีกแล้วนะงู ไม่รู้ว่าเป็นงูตัวเดิมหรือเปล่า นะ เอฟ ซี มันมาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
ข้างล่างใส่อยู่นี่
หืม
ยืมไปอันทิศอันเสาไฟยักตัดเนี่ย
เราไปไปยืมกับลุงเลยลุงเพิ่นอยู่น่ะเออ ไปบ่ฮู้เลย
เดี๋ยวต้องไปจ่อก่อนว่าจะเข้า
เดี๋ยวจะลองไปถามเบิ่งไปถามกับลุงเลย มันสิใช่อีกบ่
เดี๋ยวความอัน
อืม
ก็ได้ข้าวเดียวนึง
ครับ ไปไหนแล้ว เอฟ ซี เมื่อกี้เรื่อยๆมาทางนี้ละหายไปเลย มันมาอีกแล้วนะงู ต่อไปก็รถพี่เจนเนาะเหลือเท่านี้บ่
จะเอาเลย
มารถของพี่เจนนะเท่านี้นะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมเหมาเองนะ
นี่ก็คันที่ห้านะของพี่แดง บอส
โอ้โหเสาไฟ
เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน
เสาไฟเสาไฟ โอ้จะเอาเสาไฟเลย
ยังยัง
โอ้โห
เอายืมต่อไหมหรือยังไง
อันนี้น่าจะขึ้นสักร้อยแพ็ค
เอามีอีกเหรอ เอานึกว่าเหลือเท่านี้ โอ้มีอีก
ขึ้นบนนะ
โอ้ เราก็นึกว่าหมดแล้ว
เอานี่ขึ้นก่อนบอก
อ่ะ
เอานี่ขึ้นก่อน
เป็นไงขึ้นบนเลยบอก
คันคันนี้ขึ้นสักร้อยแพ็คเนาะ เยอะกว่าเพื่อนเลย สักร้อยแพ็ค
เอาให้นั่งเงี้ยไปเลย
โยมดาบโยมดาบ โยมดาบโยมดาบ โยมดาบ โอ้อย่าแบบนี้เดี๋ยวแตกขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
เป็นบอกเขานะจำนวนน่ะ
เนี่ย สิบเอ็ดแพ็ค
อ่ายืนต่อเลยทีนี้
พอแล้วคันนี้นับเลยครับ นับเลยแพ็คซะ
ต่อกันอีกไหม พอหรือยังความต่อ
น่าจะข้างใน ของพี่แดงจะใส่ประมาณร้อยแพ็คนะ
สักร้อยผมว่าคันนี้
นี่มาต่อกันนะ เอฟ ซี พอดีว่ามันครบทีมแล้วเนาะ
เมื่อวานวิ่งได้สามสิบ ใส่มาจากบิ๊กบอลวิ่งได้สามสิบ
โอ้จ้า
ให้หมดเลย
แก่กันแล้ว ก็แก่ต่อไปอีก
ทั้งคนทั้งรถนั่นเอง
รถผมใส่ได้สองร้อยแพ็ค
แม่นอยู่แล้วรถขึ้นสูงนะ ยืนเทือนอยู่
เดี๋ยวที่ร้านเพิ่มด้วย
สวัสดีค่ะ ก็ รถเจนแฟมิลี่นะคะ เจน
เริ่มบิน
แฟมิลี่
หมุนไปหมุนมาเนอะ
หมดแล้ว
นะหมดแล้วอ่ะโอ้
ดีใจนู่นมองเข้าไปดูข้างในก่อน ไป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 มา
ดีใจ
เฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแจกกลางทางไปตลอด
โอ้ยมันหนัก ก่อนจะมัน โอ้ยน้ำหนักเกิน
ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไปถึงน่าจะเหลือประมาณสี่ห้าแพ็คนะผมว่า
ไปก็ไปแจกใช่ไหม
อะไรก็แจกก็แจกไปตามทางเลย
เห็นเห็นตรงไหนเจ้าทุ่มๆหน่อยเราแวะก่อนเลย
โยนลงโยนลงเลย
เอาไปไปปลายทางเบิดพอดีอ่ะ
ห้องกระเทียมตัวล่างเลย
ห้องกระถิ่นพอดีเห็นเห็นอยู่ไหน เห็นสาวอยู่ไหนก็แวะตรงนั้นเลย
พี่เจต้องคุมพี่แดงดีๆด้วยเดี๋ยวแกจะจอดกลางทาง แกจะบอกว่าน้ำหนักเกิน แต่ถ้าเอาคนขึ้นแกบอกไม่เจอ
ห้าครับห้าครับผม
ไม่ใช่ชอบสี่
เอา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 ได้ได้ขวางนะ ขวางได้ นี่ก็ขวาง โมเมนต์ห่วง แล้วก็ไปเรียนบ้าง
คุณลุงมา
มันอยู่ที่ที่มันแบบ
แม่มัน
เออมันไม่กรอบมันเหนียว
ไม่ก็หิ้วหิ้วบางคนหิ้วสองสองครั้งก็ฉีกเลย สองครั้งก็ฉีก
โยกมือเองเดี๋ยวมือมาตัดลงไป
ไปไม่ได้เลย
มันสุดเอื้อม
เปิดโยกเลย
เท่าไหร่ครับ
ไม่มันจะปุ๊บลงแล้ว
ประมาณสองสามสี่สี่แพ็คครับ
ห้าห้า
ห้าแพ็คครับหนึ่ง
ไปอีกสี่ทั้งหมดเลย
สอง สาม
อีกหนึ่งครับ
สี่แพ็คเดียวครับพอ
พอยัง
พอครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งพอแล้วครับ
พอแล้ว
พอครับพอ
เอานับไปเลยนี่
นับ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่
นะครับผม อันที่สี่นะครับนี่คันนี้ คันแรกก็เป็นของลุงพลนะครับผมก็ คัน
คันที่สี่ คันแรกของลุง นะคันหนึ่งสอง สามสี่ ใบยางเดี๋ยวเอาไปไหมเนี่ย
บอกมันยังไม่ได้เอาไป
อ๋อใบยางเก่าแล้ว
อันนี้คันที่หกบ่
คันที่ห้า
พอฟื้นเอาไปแล้ว
เนี่ยดูยางไปหน่อย
อ๋อไม่จดบ่นะ
แปดสิบหกบอก
พี่แอนคนจด
มีอะไรซื้อท่านอ่ะ
แล้วครับเรื่องน้ำ
สบายวิ่งแค่นี้น่ะ
คันแรกรถลุงพลเก้าสิบสองแพ็ค
สบายนี่น่ะ
เก้าสิบสี่แพ็ค
สบาย
รถเบานุเจ็ดสิบแปด
สบายแบบนี้น่ะ
นับยังครับเนี่ย
พื้นแปด
พี่นับนี่รถพี่อ่ะ
รถพี่แดงยังไม่ทราบ
ให้นับอ่ะ
ใครเลี้ยงอ่ะ
ไม่ใช่
เลี้ยงด้วยกันเลี้ยงด้วยกัน
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ไม่มีคณิตในหัวกันเลยใช่ไหมนี่
มีครับเรือนไปหมดมีเฉพาะวันนี้ เจ้ามือเอาไปหมดแล้ว
มีอยู่แต่ว่าเรือเรียนไปหมดแล้ว
ก็เหลือรถใครไอสอน
เหลือรถอดิศร
เอาไปเอามาเลยเอาไปเอามาเลยก่อน
พี่เมฆ
เดี๋ยวเอาไปตูขึ้นโชว์เลย
สามแปดเจ็ดสิบหก
เออ
นะครับอันนี้
เฮ้ย ออกวันนี้ป่ะ
อาจจะมีสิทธิ์ เจ็ดสิบหกแพ็คนะคันที่ห้า เอฟ ซี
โอ้ไม่ต้องเติมเลยลมยางแค่นี้พอ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับทุกท่าน
เท่านี้เนาะ
ฝากทีพีสกินทีพีกาแฟเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มต่างๆศูนย์เก้าสองเจ็ด
ทีมก็จะแพ็คของอยู่ที่ ทหารอีก
งานแล้ว พรุ่งนี้เดินทาง
ทีมก็จะช่วยงาน
สาธุ
หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาท แล้วก็ ยูทูบ พวกเราที่อยู่ด้วยกันก็เข้ามาห้าพันห้าพันห้าพันก็ เยอะอยู่
สาธุ
แต่ละคน น้อยเลยบอกห้าพัน
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะ